บรูโน่ แฟร์นันด์ส กัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้ออกมาเปิดเผยถึงเหตุผลที่ทำให้เขาตัดสินใจต่อสัญญากับสโมสรจนถึงปี 2027 โดยมีออปชั่นขยายสัญญาได้อีก1ปี ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่สร้างความยินดีให้กับแฟนบอลเรดอาร์มี่เป็นอย่างมาก แฟร์นันด์สระบุว่าเขาเล็งเห็นถึงความพยายามของสโมสรในการพัฒนาและสร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เขามั่นใจในการฝากอนาคตกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป โดยเขากล่าวกับเว็บไซต์ของสโมสรว่า สโมสรรู้ว่าผมต้องการต่อสู้กับทีมที่ดีที่สุด พวกเขารู้ว่าเราจำเป็นต้องพัฒนาทีม และผมคิดว่าเรากำลังทำอยู่ อย่างไรก็ตาม แฟร์นันด์สยืนยันว่า เขาไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่า สโมสรจะต้องคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ หลังจากการต่อสัญญาครั้งนี้ โดยเขากล่าว ผมบอกกับพวกเขาว่า ผมไม่ต้องการคำสัญญา เราจะได้แชมป์ลีก เพราะไม่มีใครสามารถสัญญาสิ่งนี้ได้ แต่อย่างน้อยเราจะมีทีมที่ต่อสู้ได้ ตลอดทั้งฤดูกาลเพื่อพยายามคว้าถ้วยรางวัล แฟร์นันด์สยังกล่าวถึงข่าวลือที่เกี่ยวข้องกับการย้ายไปยังสโมสรอื่น ทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมง บาเยิร์นมิวนิกและสโมสรในซาอุดีอาระเบียว่า ตัวเลือกแรกของผมคือการอยู่กับสโมสรต่อ ผมอยากเห็นสโมสรทะยานไปข้างหน้า ดังนั้นผมจึงเห็นอนาคตกับที่นี่ เขายังเสริมอีกว่า ตอนที่ผมย้ายมาที่นี่ มันทำให้ฝันของผมเป็นจริง ผมคิดว่าทุกคนรู้ว่า ผมฝันที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกกับยูไนเต็ด ผมมีโอกาสแล้ว และสโมสรโปรดของผมคือยูไนเต็ด ผมโชคดีมาก มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ แฟร์นันด์สยังเน้นย้ำถึงความรักที่เขามีต่อสโมสรและแฟนบอล โดยกล่าวว่า ความรักของผมที่มีต่อสโมสรไม่เคยเปลี่ยน มันมีแต่มากขึ้น เพราะคุณได้รู้จักเมือง คุณได้รู้จักแฟนบอล และผู้คนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ พวกเขาเข้ามาดูเกมทุกนัด มันแตกต่างไปจากทุกประเทศ